red valk หรือ red valkyrie ต้องทำการหาซื้อโค้ดแล้วเอานำมากรอกในเว็บไซต์ของ Roblox
Baba Booey.
เอ้ยเกะกะ เป็นไอเทมที่หายากพอตัวเลย แล้วก็ค่อนข้างมีราคาสูง ซึ่งวันนี้ผมได้ไปเห็นเหตุการณ์การประมูล red valk หรือ red valkyrie นั่นเอง แน่นอนนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ผมไม่อยากหา red valk นะครับ ผมอยากหานี่มากกว่านะครับ ชิ้นนี้ราคา 310,000 Robux นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรารอมันลดกว่านี้ก่อนนะรอมันลดกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะหาซื้อนะครับ อันนี้ผมกำลังหาซื้อนะครับ แล้วก็สิ่งที่ติด ID เขาด้วยนะครับ มีหลายอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ Valkyrie อันนี้นะครับ แล้วก็ดาบคิโจนะครับ แล้วก็หมวกอันนี้นะครับ มัชชะคิโดมารุนะครับ แล้วก็ปีกอันนี้อีกโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับสำหรับใครที่ ประมูลไปได้นะครับนะ มาอ่านคอมเมนต์เลยดีกว่านะครับนะ นี่คอมเมนต์คนนี้นะเขาบอกว่ารอแม่ถูกหวยก่อนนะครับนะ ก็ <laughs> อ้าว แล้วก็มีคนมาเปิดร้านนะครับนะ นะครับ มีคนมาเปิดร้านนะ ขายหมูปิ้งไม้10 บาทนะครับนะ แล้วแอดมินนะครับคนนี้น่าจะเป็นแอดมินนะผู้ดูแลนะครับ ใครจะ bid พร้อมตังพร้อมใจด้วยนะครับเนี่ยใคร bid เล่นนะเตรียมโดนแบนนะครับนะ คนนี้นะครับนะเสียเฟอร์ของเรานั่นเองนะครับ50,000นะครับนะ ID นี้50,000 บาทเอาไปเลยนะครับโอเวอร์ช็อตนะครับนะ แล้วก็คนนี้ก็มา bid เล่นอีกแล้วนะครับนะ53,000นะครับ อันนี้ bid เล่นนะครับ ลบเมนนะครับ นี่มาดีใครจะสู้นี่โหเขาเตรียมแบงค์โหพระเจ้า แบงค์กาโมนะครับ เป็นแพ็คเลยนะตังแต่ละคนโอ้ <laughs> ตังแต่ละคน <laughs> นี่คนนี้เขามาขายยาคูนะครับขวดละ6 บาทนะครับนะ <laughs> เห็นราคาแล้วไปดีกว่าสู้ไม่ไหว <laughs> เห็นราคาแล้วไปดีกว่าสู้ไม่ไหว <laughs> ปล้นธนาคาร พอหลังจากสรุปได้แล้วได้ว่าราคา ID นี้55,000นะครับ แต่ทว่านี่นะครับ55,000นะครับนะลบมินครับถ้าเขาทำการลบมินนะครับ คนนี้นะครับเสียเฟิร์สของเรานะครับบอกว่ามาเลยมาเต็มที่เลยครับ คิดว่ามีก็ใส่มาได้เลย เรามาอยู่ที่ต้นโพสต์นะครับนะเขาก็บอกว่าโพสต์ใหม่เพราะเกิดการปั่นราคานะครับปั่นราคานะมาที่นี่ก็น่าจะแบบว่า ปั่นเล่นๆน่ะแต่ไม่ซื้ออ่ะท่านผู้ชมนะครับแอดมินก็ทำการแบนนะครับหักคอเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับนะเรามาดูข้อมูลนะครับและนี่คือโพสต์ที่เขาอันนี้จริง ๆนะครับนะ มาดูนะครับว่าเขาจะขายได้เท่าไหร่นะครับนะโปรดประมูล red valk นะครับนะเริ่มต้นที่10,000 บาท bid ครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 auto win 70,000 ใครแบบ ใส่70,000นี่คือแบบชนะเลยนะครับ แบบปิดโพสต์ทันทีเลยนะครับ เอาดีให้คนนั้นไปเลยนะครับ ข้อมูลรหัสนะก็จะประมาณนี้นะครับ สะอาดไม่ติดอะไรเลย มีหมวกเขียวนะมัทฉะนะครับ มี Robux ติดอยู่ประมาณ 33,500 Robux นะครับนะ แล้วก็มีของ Xbox อย่างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับนะ red valk นะครับนะ พระเจ้า ให้มันได้อย่างงี้สิไอ้ชาย เทเป็นบ้าเลย ดูดิ red valk มีของประมาณนี้นะครับนะ <laughs> คนเยอะดีครับเลยมาขอทานอะไรเขาของเขา <laughs> มาขันพร้อมเลยนี่นะครับก่อนหน้านั้นผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มนะก็คือคนนี้จะมาประมูลด้วยนะครับแต่ไม่ไหวนะครับไปเต็มที่ได้แค่ 16,000 นะครับนะเบียวดัน 20,000 นะครับนะนี่คนนี้นะคุณที่ชื่อชารีนะครับนะ นี่ 45,000 นะครับ ก่อนหน้านั้นก็พี่เฟิร์สนะครับเสี่ยเฟิร์สนั่นเองนะครับ 40,000 นะครับไปกิน KFC มานะครับ ปุ้มราคานี้ไปครับคนปั่นนี้หายกันเลยนะครับคนปั่นราคาเพิ่มนี้หายเลยนะครับไม่กล้าปั่นนะครับไม่มีตังค์จ่ายนะครับผมไปเห็นเม้นนึงทำใจยากเลยนะครับทำเกินไป ความฝันเด็กหมีโหน่งตาดำๆเฮ้ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสี่ยเฟิร์สก็ได้โพสต์ว่าลูกคุณหนูบินออกจากกลุ่มแล้วเหรอ <laughs> บินออกจากกลุ่มแล้ว 55,000 อ้าวแบบราคาแบบเปี้ยงเลยนะครับอ๋อนึกว่าราคาจะตกไปที่ 55,000 นะครับก็ <laughs> บินเรียบร้อยฮะนายพี่ปิมขึ้นมาเลยแน่นอนแบบนี้นะครับ social credit ลบพันล้านเลยนะครับและแล้วรหัสนี้นะครับ Roblox นะก็ตกไปเป็นที่ของเสี่ยเฟิร์สเรียบร้อยนะครับนะ 46,000 นะครับโอ้โหเอาซะเดี้ยงเลยราคาบ้าบ้าไปแล้วราคาเกม Roblox 46,000 เลยเหรอ แน่นอนครับทำการขายออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับอย่าบิดเล่นนะถ้าบิดเล่นโดนมูเต้นแน่นะครับก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่า ID มันจะมาถึงขั้นราคาขนาดนี้นะผมเห็นเต็มที่ก็ 4-5,000 นะครับนะแต่นี่ปาไป 46,000 อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะรวยนะครับในกลุ่มนี้นะครับนะก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะแล้วก็ไอที่ผมขึ้นมาหน้านี้เลยว่าถ้าใครแบบอยากสมทบทุนนะครับร่วมใจซื้อให้ผมนะครับก็ donate มาใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะผมก็ <laughs> เก็บตังค์ซื้ออยู่อยากได้มากอยากได้มากอยากได้มากจริงๆโอเคไปครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO บ๊ายบายจ้า